Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. นะโมเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า Taṃ siriṭṭhaṃ ye vahaṃ sāsanā pubbalaṃ catupurusatthaṃ nibbānaṃ kheti. Buddhapūjā dhammapūjā saṅghapūjā. ข้าพเจ้าขอนอบน้อมสักการะบูชาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมคำสั่งสอนและพระอัครสาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยกายวาจาใจ ของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดนำแก้วสามประการนี้ขึ้นสู่พระนิพพานเทอญ ณ สถานสักการะนี้ ต่อเบื้องพระพักตร์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้าพเจ้าขอถวายสัจจะจะสาธยายธรรม ธรรมโลกุตตระ ขอดินฟ้าอากาศโปรดรับรู้รับแจ้งเป็นสักขีพยานแก่ข้าพเจ้า ส่วนบุญกุศลในครั้งนี้ ขอพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โปรดนำอุทิศแผ่รอบครอบจักรวาลวิมานพรหมยมโลก รอบครอบจักรวาลสันดานมนุษย์ อุทิศส่งคุณบิดาและมารดาผู้อุปการะผู้อุปถัมภ์ เจ้ากรรมและนายเวรรอบครอบจักรวาลและอุทิศลงสู่หม้อนรกด้วย ข้าพเจ้าปรารถนาขอบรรลุมรรคสี่ผลสี่พระนิพพานหนึ่ง ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอปลุกเสกแผ่นธงชาติสี่ผืนนี้ เพื่อมอบให้กับกำลังพลเพื่อใช้ในการปฏิบัติงาน ในการดูแลปกปักรักษาประเทศชาติสืบต่อไป และขอให้กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่แนวตะเข็บชายแดนทุกคนจงมีความสุขความเจริญ ปลอดภัยแคล้วคลาดกลับมาหาครอบครัวโดยความสวัสดิภาพ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีของหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนี้ เพื่อ <coughs> มอบเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลทุกนาย และธงชาติทั้งสี่ผืนนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ ārādhanaṃ, dhammaṃ ārādhanaṃ, saṅghaṃ ārādhanaṃ, buddhaṃ pasiddhi me, dhammaṃ pasiddhi me, saṅghaṃ pasiddhi me. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. สาธุ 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 ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญครูบาอาจารย์ของข้าพเจ้า อันประกอบด้วยบารมีของปู่พระพิฆเนศ ปู่พระพิราพ ปู่พ่อแก่ ได้สถิตในธงชาติสี่ผืนนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลสืบต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om Sri Ganesāya namaha. โอมพระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ Dutiyampi พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ Tatiyampi พระพิฆเนศวร สิทธิประสิทธิเม มหาลาโภ ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขอกราบอาราธนาบารมีของบารมีปู่พระกาฬ อันเป็นที่เคารพสักการะของชาวจังหวัดลพบุรี และผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาทั่วทั้งโลก จงสิงสถิตบารมีพุทธคุณในธงชาติสี่ผืนนี้ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Om dakkhiṇadidyamadevatā saha gaṇaparivārā āgacchantu paribhuñjantu svāsahāya. Om sabba upaddava sabbadukkha sabbasoka sabbaroga vināsāya sabbasattu pramuccati. Om yamadevatā sadā rakkhantu svāhā svāhā svāsahāya.
ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีของปู่พญาครุฑ อันเป็นตราสัญลักษณ์ของประเทศชาติ และเป็นตราสัญลักษณ์ของสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อสิ่งสถิตและเป็นที่เคารพสักการะในธงชาติสี่ผืนนี้ สืบต่อไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Garu pi ca kiti mantaṃ ma a u โอมพญาครุฑ รุดรุดร่ำรวย นะได้เงิน นะได้ทอง นะได้ทรัพย์ นะเมตตา นะล้างอาถรรพ์ นะเจริญ นะมั่นคง อธิษฐามิ ณ บัดนี้ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีของ <coughs> ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้ที่ปกปักรักษา เป็นเทพเทวา ผู้เป็นเทพเจ้าของภูตผีปีศาจทั้งหลาย จงดูแลปกปักรักษากำลังพลให้ทุกนายปลอดภัย รวมถึง สถิตอยู่ในธงชาติทั้งสี่ผืนนี้ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับกำลังพลสืบไป Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā yamarājāno ท้าว Vessuvaṇṇo maraṇaṃ sukhaṃ arahaṃ sugato namo buddhāya. สาธุ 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 ขอความเป็นสิริมงคล จงสถิตในธงชาติสี่ผืนนี้ ที่ข้าพเจ้านายยิว วิสิทธิ์วัฒนะ จะมอบให้กับกำลังพลทั้งสี่นาย และขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการทหารตำรวจ รวมถึงบุคลากรทางการแพทย์ รวมถึงผู้ที่ทำหน้าที่ปกปักรักษาอธิปไตยของชาติ จงแคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายต่างๆ นานานับประการจากอริราชศัตรู และขอให้ท่านทั้งหลายจงพบแต่ความสุขสวัสดิมงคล ปฏิบัติหน้าที่ปฏิบัติภารกิจด้วยความสำเร็จและราบรื่น ตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายสืบต่อไป สาธุ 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 เสร็จเรียบร้อยครับ ก็ปลุกเสกให้เรียบร้อยนะครับ